น้องครับ ประกันสังคมมอบสิทธิ์ให้ผู้ประกันตน สามารถขูดหินปูน อุดฟัน ถอนฟัน แล้วก็ผ่าฟันครุฑได้ปีละ 900 บาท โดยไม่ต้องสำรองจ่ายสักบาท และยังสามารถเบิกค่าใส่ฟันเทียม หรือว่าการทำฟันปลอมได้อีกด้วย หรือว่าถ้าคุณเคยใส่ฟันปลอมมาแล้ว 5 ปี สามารถเบิกสิทธิ์ใหม่ได้อีกด้วยนะครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 1506 ตลอด 24 ชั่วโมง